สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Pulse ช่องที่รวบรวมรีวิวเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารที่จะทำให้คุณได้รู้ลึก รู้จริงและไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวล่าสุด สำหรับวันนี้เราขอพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับความนิยมและถูกพูดถึงมากที่สุดในภูมิภาคเอเชีย นั่นก็คือ JF-17 Thunder หรือที่รู้จักกันในชื่อ FC-1 เซี่ยวลอง ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างปากีสถานและจีน และกำลังกลายเป็นตัวเลือกสำคัญของหลายประเทศในกลุ่มกำลังทางอากาศ โดยเฉพาะในปี 2025 ที่มีการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิม JF-17 Thunder นั้นถือเป็นเครื่องบินขับไล่แบบ Multi-Role Fighter ที่สามารถทำหน้าที่ได้หลากหลาย ทั้งการสกัดกั้นทางอากาศการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินและการลาดตระเวนทางยุทธวิธีโดยได้รับการออกแบบมาให้มีขนาดกระทัดรัด เคลื่อนที่ได้คล่องตัวและมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกัน จุดเด่นของมันอยู่ที่ความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย พร้อมกับอาวุธที่ครบครันทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นและอาวุธนำวิถีที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ ซึ่งทำให้ JF-17 เป็นเครื่องบินที่สามารถเข้าร่วมรบได้แทบจะทันที และเหมาะกับประเทศที่ต้องการประสิทธิภาพในงบประมาณจำกัด สำหรับในปี 2025 นี้ JF-17 ได้รับการอัปเกรดเข้าสู่บล็อก III ซึ่งถือเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดในซีรีส์ โดยมีการปรับปรุงที่สำคัญทั้งในด้านอิเล็กทรอนิกส์ เรดาร์และระบบอาวุธหนึ่งในจุดเด่นที่สุดคือการติดตั้งเรดาร์ AESA Active Electronically Sky Array ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการตรวจจับเป้าหมาย และทำให้สามารถต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในสถานการณ์ที่ซับซ้อน นอกจากนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare Suite ที่ช่วยในการป้องกันตัวจากการถูกโจมตีด้วยเรดาร์หรืออาวุธนำวิถี พร้อมทั้งมีหมวกนักบินแบบ HMD Helmet Mount Display ที่ทำให้นักบินสามารถควบคุมอาวุธและข้อมูลต่างๆ ได้จากการมองเพียงอย่างเดียวเสริมด้วยระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ที่ให้ความแม่นยำและตอบสนองได้เร็วกว่าเดิม ในแง่ของราคา JF-17 Thunder ถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความคุ้มค่ามากที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดโลก โดยมีราคาเริ่มต้นประมาณ 25-30 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องซึ่งถือว่าต่ำมากเมื่อเทียบกับ F-16 หรือ Rafale ที่มีราคาสูงกว่า 70 ล้านดอลลาร์ขึ้นไปทำให้หลายประเทศที่มีงบประมาณจำกัดหันมาให้ความสนใจใน JF-17 มากขึ้นโดยเฉพาะประเทศในเอเชียแอฟริกา และตะวันออกกลางที่กำลังมองหาทางเลือกใหม่ที่มีประสิทธิภาพและต้นทุนต่ำ สำหรับเครื่องยนต์ของ JF-17 นั้นยังคงใช้เครื่องยนต์แบบเทอร์โบแฟนรุ่น RD-93 ที่ผลิตโดยรัสเซียซึ่งให้แรงขับประมาณ 84 กิโลนิวตันพร้อมระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบดิจิทัลทำให้มีความสามารถในการไต่ระดับความสูงได้อย่างรวดเร็ว และสามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึงแมค 1.6 หรือประมาณ 1,975 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความสามารถในการบินของ JF-17 จึงสามารถทัดเทียมกับเครื่องบินขับไล่ชั้นนำในระดับเดียวกันได้อย่างสบาย ในแง่ของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง JF-17 อาจไม่ได้ประหยัดเท่ากับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่กว่า แต่ด้วยขนาดที่เล็กและน้ำหนักเบาทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจระยะกลางได้ โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศบ่อยครั้ง โดยมีระยะปฏิบัติการประมาณ 1,200 กิโลเมตร และถ้าติดถังเชื้อเพลิงเสริมสามารถขยายระยะทางได้ถึง 2,000 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการรบในภูมิภาคหรือการป้องกันเขตแดน ห้องนักบินของ JF-17 นั้นได้รับการออกแบบมาให้มีความทันสมัยและใช้งานง่าย โดยมีจอแสดงผลแบบดิจิทัลหลายจอที่สามารถแสดงข้อมูลการบิน อาวุธและเรดาร์ได้แบบเรียลไทม์ตัวเบาะนักบินใช้ระบบดีดตัวแบบ Zero Zero ซึ่งสามารถช่วยชีวิตนักบินได้แม้ในสถานการณ์ฉุกเฉินขณะอยู่ใกล้พื้นดิน ความสะดวกสบายในห้องนักบินได้รับการปรับปรุงอย่างมากในบล็อก III ซึ่งทำให้การบินในระยะเวลานานไม่เป็นภาระจนเกินไป นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบควบคุมอากาศภายในห้องนักบิน เพื่อช่วยในการปรับแรงดันและอุณหภูมิให้เหมาะสมกับทุกสภาพอากาศ ในด้านเทคโนโลยีและการเชื่อมต่อ JF-17 Block III ได้รับการพัฒนาให้รองรับการเชื่อมต่อข้อมูลแบบ Data Link ที่สามารถถ่ายทอดข้อมูลระหว่างเครื่องบินหลายลำ หรือกับศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ มีระบบ IFF Identification Friend or Foe ที่ช่วยแยกแยะมิตรหรือศัตรูอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมรองรับการสื่อสารเข้ารหัสขั้นสูงเพื่อลดโอกาสถูกดักฟังข้อมูล นอกจากนี้ยังมีระบบนำร่องแบบ GPS INS ที่ให้ความแม่นยำสูงสำหรับการบินในทุกสภาพภูมิศาสตร์และสภาพอากาศ ด้านความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือนักบิน JF-17 ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีระบบความปลอดภัยครบถ้วนตามมาตรฐานสากล ทั้งระบบเตือนภัยจากขีปนาวุธ ระบบเตือนภัยเรดาร์ ระบบขับไล่สัญญาณรบกวน และระบบปล่อยแสงอินฟราเรดเพื่อหลอกล่อขีปนาวุธ ระบบทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตอบโต้การคุกคามจากศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้นักบินมีโอกาสรอดชีวิตจากการถูกโจมตีสูงขึ้นมาก โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับระบบป้องกันทางอากาศที่ทันสมัย โดยสรุปแล้ว JF-17 Thunder ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ multirole ที่ครบเครื่องและคุ้มค่าที่สุดในกลุ่มของมัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาสมรรถนะหรือเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาในบล็อก III รุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับประเทศที่มองหาเครื่องบินที่สามารถใช้งานได้จริงในหลากหลายภารกิจโดยไม่ต้องลงทุนสูง JF-17 จึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก และมีแนวโน้มว่าจะถูกใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆ ในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาและแม้แต่ประเทศที่มีศักยภาพด้านกองทัพอยู่แล้วสำหรับวันนี้ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโตปูของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ